สวัสดีครับวันนี้ก็เป็นคลิป Luna C คลิปที่ เก้าร้อยหกสิบเจ็ด นะวันนี้ Luna แปดแปดแปด ของเราก็มาอัปเดตข่าวสาร Luna C กับตลาดคริปโตนะฮะก็ตามคาดฮะ เซกประชุมเมื่อวานนี้ตอนนี้ก็ได้มีการยกเลิกนะกฎของ เซก นะที่ชื่อนะ เอส เอ บี หนึ่งสองหนึ่ง นะที่หลายๆคนก็บอกไอ้นี่แหละนะที่เป็นตัวปัญหาประกอบกับนะฮะเมื่อวานนี้นะช่วงค่ำทรัมป์ก็ลงนามในคำสั่งเปิดทางให้คริปโตและยกเลิกนะฮะคำสั่งของไบเดนนะฮะจริงๆคำสั่งของไบเดนเนี่ยออกในปี สองพันยี่สิบสองฮะหลังจากนั้นก็มีการปราบปรามของเซกนะฮะเออไม่ว่าจะเป็นการปราบปรามต่างๆที่ฟ้องกันอยู่นะปัจจุบันนี้ก็เป็นการดำเนินนโยบายตามที่ไบเดนสั่งเอาไว้ในในช่วงเดือนมีนาปี สองพันยี่สิบสอง นะซึ่งหลังจากนั้นมันก็มันก็เป็นตลาดหมีเลยเอ่อวันนี้นะทรัมป์ยกเลิกคำสั่งของไบเดนนั้นนะแล้วก็เปิดทางให้มีการยกเลิกกฎต่างๆตามมาคือต้องเข้าใจนะฮะเอ่อ เอ่อฝ่ายบริหารเนี่ยเขาออกคำสั่งหลังจากนั้นเนี่ยนะฮะบรรดากระทรวงต่างๆจะต้องอนุวัตนะอนุวัตกฎของตัวเองหรือระเบียบของตัวเองเนี่ยหรือกรอบการทำงานของตัวเองเนี่ยให้สอดคล้องกับกฎหรือคำสั่งของประธานาธิบดีนะซึ่งเนื้อหาค่อนข้างดีนะฮะเนื้อหาค่อนข้างดีฉะนั้นแล้วเนี่ยใจเย็นๆฮะเออตอนนี้ทรัมป์เขากำลังจะมาจัดการในสิ่งที่ไบเดนเนี่ยนะฮะวางยาไว้นะฉะนั้นแล้วเนี่ยเออผมมองว่าหลายคนก็อาจจะใจร้อนนะอยากให้ทรัมป์มาแล้วปั๊มปั๊มเขาเรียกว่าเอ่อปั๊มชีวิตเลยนะต้องบอกเลยนะฮะทรัมป์ก็ไม่ได้นิ่งนะ เอออีกฝั่งหนึ่งเนี่ยในทางการเงินเนี่ยทรัมป์ก็ไปกดดันเฟดนะว่าให้ลดดอกเบี้ยนะคุณดูภาพนี้นี่ก็ตลกดีเหมือนกันนะฮะผมชอบนะเป็นภาพมีมก็คืออันนี้พาวเวลอันนี้ทรัมป์นะและอีกฝั่งหนึ่งก็เป็นกระทิงนะก็จับคอเสื้อนะเออพาวเวลแล้วก็บอกว่าฉันรู้เรื่องดอกเบี้ยมากกว่าเฟดนะเออลดดอกเบี้ยเสียนะอันนี้ก็เป็นการข่มข่มขู่ๆกันอยู่พอสมควรนะอุตส่าห์ตั้งมาก็รีบรีบรีบลดซะหน่อยก็ดี อีกประเด็นหนึ่งก็คือต้องบอกเลยนะฮะว่าวันที่ ยี่สิบเก้าเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดมันมีการประชุมของเฟด อันนี้ก็ไม่แน่นะอาจจะ big surprise ก็ได้กดดันได้จริงนะฮะก็ลดดอกเบี้ยให้นะค่อนข้างเยอะตอนแรกบอกจะไม่ลดนะก็ตอนนี้ก็ลดให้ก็ไม่แน่นะถ้าเกิดมีสัญญาณจากฝ่ายบริหารมาว่าเออลดซะลดซะนะอันนี้ก็ดูกันไปฮะเพราะว่ามันอาจจะเป็น big surprise ซึ่งมันตรงกับวันที่ ยี่สิบเก้าเนี่ยมันตรงกับดวงของ เอ็กซ์ อาร์ พี ประกอบกับอดีต นะฮะเจ้าหน้าที่ของ Ripple นะฮะมาเปิดเผยว่าคดีของ เอ็กซ์ อาร์ พี เนี่ยมันจะจบกันอาทิตย์หน้านะเมื่อวานนี้ผมให้ดูบทสัมภาษณ์ไปแล้วแล้วก็ข้อความเขาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ทำไมมันต้องเป็นอาทิตย์หน้าผมว่าในเรื่องการยุติคดีเนี่ยมันน่าจะถูกสั่งตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วแต่มันเป็นการประชุมแบบลับนะฮะมติที่ประชุมมันไม่เปิดเผยมันเปิดเผยออกมาก็คือการยกเลิกนะฮะกฎเพราะว่าอันนี้ต้องประกาศนะถ้าคุณจะยกเลิกกฎคุณต้องประกาศฉะนั้นแล้วเนี่ยเขาประกาศแล้วมันมีผลไปแล้วในการยกเลิกนะฮะหลังจากนี้ธนาคารก็จะเริ่มไปปรับตัวแล้วนะต้องบอกเลยนะคือธนาคารองคาพยพเขาก็เยอะนะฉะนั้นคุณจะไปให้ได้ดั่งใจเป็นไปไม่ได้นะอีกอย่างหนึ่งทำสั่งแล้วเนี่ยนะฮะแล้วก็ต้องทำเขามีกรอบเวลานะสามสิบวันหกสิบวันหนึ่งร้อยแปดสิบวันฉะนั้นแล้วเนี่ย ต้องบอกเลยว่าการทำงานของทรัมป์เนี่ยถ้าจะเห็นอิทธิฤทธิ์จริงๆเนี่ยนะก็ต้องดูหลังจากนี้แหละขอให้ใจเย็นๆนะอย่าอย่าใจร้อนฮะโอ้โหผมบอกเลยนะเออสามวันเนี่ยทำได้ขนาดนี้นี่สุดยอดมากเลยนะแล้วก็ไปดูลายเซ็นกันเถอะเซ็นจนมือหงิกนะฮะฉะนั้นแล้วเนี่ยต้องบอกเลยว่าถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีอ่ะเรื่องแรกเลยก็คือตอนนี้ทรัมป์กำลังข่มขู่ให้เฟดลดดอกเบี้ยอยู่ อีกประเด็นหนึ่งก็เป็นประเด็นที่เอ่อ เซกนะยกเลิกกฎของ เซก ฮะจริงๆเนี่ยไอ้กฎของ เซก ตัวนี้เนี่ยสภาพยายามจะยกเลิกหลายครั้งแต่ไบเดนยับยั้งเอาไว้นะเราก็รู้อยู่เสร็จแล้วเนี่ยสภาก็เลยขอบคุณ เซก ฮะจริงๆต้องขอบคุณสองคนด้วยซ้ำไปนะก็คือเอ่อเขาเรียกว่ามารดาแห่งคริปโตนะกับอีกคนนึงก็เป็นบิดาแห่งคริปโตใช่ไหมฮะที่อยู่ เซก ใช่ไหมฮะ ตอนนี้เป็นรักษาการประธาน เซก อยู่นะโดยทรัมป์เป็นคนตั้งฉะนั้นแล้วเนี่ยต้องรอคือคืออย่างนี้ในระหว่างที่รอคุณพอเนี่ยกับกรรมการ เซก ที่จะมาแทนที่ตำแหน่งที่ลาออกเนี่ยนะฮะ ต้องบอกเลยนะว่ากว่าเขาจะเข้ามาได้เนี่ยนะฮะกว่าเขาจะเข้ามาได้นะสภามันต้องโหวตรับรองก่อนแล้วเขาก็ต้องไปสาบานตนก่อนฉะนั้นเนี่ยสามคนนี้จะทำหน้าที่ต่อไปนะเออจนกว่าจะมีนะฮะเออประธานหรือแล้วก็กรรมการมานะก็ดูกันไปฮะเห็นภาพรวมแล้วน่าจะไปในทิศทางที่ดีเพราะว่าหลุดมาขนาดนี้เนี่ยก็แสดงว่าไปในทิศทางบวกแล้วนะคุณก็ต้องรอข่าว big surprise หลังจากนี้นะอ่ะอันนี้ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีอีกเรื่องหนึ่งหลายคนก็บอกเอาละคดีความล่ะก็คืออย่างนี้ฮะเท่าที่ผมไปหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตเนี่ยนะฮะคนส่วนใหญ่มองว่า เซก เนี่ยถ้าจะยกเลิก คดีความที่ เซก ฟ้องเนี่ยจะต้องเป็นกรณีที่ไม่มีข้อหาฉ้อโกงด้วย ฉะนั้นเนี่ยคดีของ Ripple เนี่ยมีแนวโน้มที่จะยุติคดีเพราะมันไม่มีคดีที่เกี่ยวข้องกับการฉ้อโกงมันมีแต่คดีที่ ขายหลักทรัพย์ที่ไม่ได้รับใบอนุญาตหรือไม่ได้รับอนุญาตนะฮะและอีกอันนึงก็คือว่ามันเป็นเรื่องการ ต่อรองกันเรื่องค่าปรับที่มันน้อยเกินไปเท่านั้นเองฉะนั้นผมก็มองว่า การยุติคดีของ Ripple หรือ เอ็กซ์ อาร์ พี เนี่ยค่อนข้างมีโอกาสสูงกว่าตัวคดีของ Luna Found เอ่อ Luna หรือ Terra นะ เพราะอะไรฮะเพราะว่าคดีของโดเนี่ยนะมีคดีฉ้อโกงปนอยู่ด้วยนะก็ต้องก็ลองรอดูฮะว่าจะได้รับอานิสงส์ไหมนะ อันนี้ก็ดูดูไปนะฮะ อีกเรื่องนึงฮะก่อนที่จะไปทำความรู้จักนะคำสั่งของฝ่ายบริหารเนี่ยหรือไอ้คำสั่งที่ทำนะฮะพูดถึงเรื่องคริปโตเนี่ยเรามาดูกันหน่อยจริงๆเนี่ยนะฮะคำสั่งฝ่ายบริหารมันก็มีอยู่เรื่อยฮะตั้งแต่ประธานาธิบดีคนที่หนึ่งนะเออคนที่หนึ่งนะฮะจนถึงคนปัจจุบันนะก็คือเอ่อโดนัลด์ทรัมป์ซึ่งสมัยโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยนะฮะออกคำสั่งฝ่ายบริหารเนี่ยสองร้อยยี่สิบคำสั่งฮะบารักโอบามาเนี่ยนะออกไปสองร้อยเจ็ดสิบหกคำสั่งฮะ เสร็จแล้วเนี่ยไบเดนเนี่ยนะฮะออกไปหนึ่งร้อยหกสิบสองคำสั่ง ตอนนี้นะฮะคุณคุณดูนะทรัมป์เนี่ยนะแค่รับตำแหน่งสามวันนะเอาแค่สามวันนะยังไม่เต็มสี่ปีนะออกไปแล้วสี่ ห้าสิบสี่ฉบับฮะ เออถ้าเกิดเราเข้าไปดูเนี่ยนะไอ้คำสั่งของทรัมป์เนี่ยนะฮะไอ้ห้าสิบสี่ฉบับเนี่ย อ่าเราเข้าไปดูนะ ห้าสิบสี่ฉบับเนี่ยนะฮะ มันจะมีคำสั่งที่กำลังรอเลขอยู่นะกำลังรอเลขอยู่ซึ่งคำสั่งของเราเนี่ยเป็นคำสั่งลงวันที่ยี่สิบสามนะมันก็จะเป็นดิจิตอลเนี่ยนะฮะโซนของดิจิตอลเนี่ยนะเออคำสั่งแรกๆเนี่ยที่เราบอกกันว่าเออทำลงนามเนี่ยเจ็ดสิบกว่าคำสั่งไม่จริงนะฮะเพิ่งจะลงไปแค่สามสิบสามคำสั่งเองมั้งนะนะคุณดูนะเนี่ยแค่ลำดับสามสิบสามเองนะไล่มาตั้งแต่อันแรกเนี่ยนะฮะ เรียงลงมานะเออ อันนี้เนี่ยแสดงให้เห็นว่าทรัมป์เนี่ยยังออกคำสั่งได้ไม่เยอะนะฮะเออห้าสิบสี่เนี่ยนะแต่ที่มีการอัปโหลดเข้าไปเนี่ยมีแค่สามสิบสามอาว่ากันไปนะเรามาดูคำสั่งตัวเต็มฮะอันนี้เป็นคำสั่งของฝ่ายบริหารนะ เออคำสั่งของทรัมป์นั่นแหละฮะเอาเราแปลกันสักนิดนึงก็พูดถึงเรื่องการส่งเสริมนะส่งเสริมความเป็นผู้นำของอเมริกาในด้านคริปโตฮะคือคำสั่งเนี่ยมันเป็นนโยบาย เสร็จแล้วเนี่ยเขาก็อ้างเลยนะเออมาตราหนึ่งวัตถุประสงค์ก็ว่าไปแต่สิ่งที่เขาจำกัดความไว้เนี่ยเขาจำกัดความอย่างนี้ฮะเขาจำกัดความว่า สินทรัพย์ดิจิตอลเนี่ยหมายถึงนะเออหมายถึงการแสดงมูลค่าดิจิตอลใดๆนะฮะที่มันเป็น decentralized นะรวมถึงสกุลเงินดิจิตอลนะสกุลเงินดิจิตอลนะโทเค็นนะโทเค็นทุกอย่างเลยนะแล้วก็ stablecoin อันนี้คือจะสินทรัพย์ดิจิตอลฮะแต่สิ่งที่มันสำคัญตรงนี้ฮะคือทรัมป์เนี่ยนะฮะเขายกเลิกคำสั่งของไบเดนไอ้คำสั่งหนึ่งสี่ศูนย์หกเจ็ดเนี่ยนะฮะซึ่งมันออกเมื่อวันที่เก้ามีนาปีสองพันยี่สิบสอง เสร็จแล้วเนี่ยกระทรวงการคลังเนี่ยเขาไปออกกรอบนะในเรื่องการบริหารกิจการสินทรัพย์ดิจิตอล ก็คือเอาง่ายๆเลยนะฮะมันก็เลยมีหนังสือที่เกิดขึ้นว่าห้ามสถาบันการเงินเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับคริปโตอ่ะนะมันก็เลยทำให้เงินเนี่ยมันไม่ไหลเข้าไปในตลาดคริปโตตั้งแต่นั้นเขาก็เลยมองว่า market มันลดลงนะอันนี้เป็นต้นเหตุนะฮะทำยกเลิกฮะแล้วก็บอกว่านโยบายคำสั่งคำแนะนำทั้งหลายที่ออกไปตามไอ้คำสั่งของไบเดนเนี่ยนะฮะเป็นอันยกเลิกเพิกถอนฮะแล้วก็ให้นะเออรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเนี่ยไปจัดการตามความเหมาะสมอันนี้เป็นสิ่งสิ่งแรกนะถัดมามาตราสี่มาตราสี่ก็บอกว่าให้จัดตั้งคณะนะทำงานที่เกี่ยวข้องกับดิจิตอลเนี่ยและให้คุณเดวิดนะซึ่งเป็นที่ปรึกษาด้าน เอ ไอ คริปโตเนี่ยเป็นประธาน แล้วก็ให้พวกนี้เป็นกรรมการ หนึ่งในนั้นเนี่ยคนที่มาเป็นกรรมการเลยคือประธานกลตสหรัฐอเมริกาและประธานเอ่อเขาเรียกว่าการขายสินค้า ที่ผู้หญิงเมื่อวานเนี่ยที่ผมให้ดูอ่ะนะฮะที่มีความเชื่อมโยงฉะนั้นแล้วเนี่ยสองคนนี้ก็เป็นคริปโตเนียนแน่นอนนะประธานสองคนนี้รวมถึงประธานก็เป็นนะอ่าอันนี้เป็นอีกเรื่องหนึ่ง เรามาดูกฎของของไบเดนฮะ ไอ้กฎของไบเดนตรงนี้เนี่ยนะฮะออกวันที่เก้ามีนาปีสองพันยี่สิบสองนะซึ่งไบเดนเนี่ยสั่งห้ามนะแล้วก็คือไม่เชิงห้ามหรอกนะฮะเขาบอกว่า คำสั่งฝ่ายบริหารมีจุดมุ่งหมายที่จะอะไรก็ว่าไปเถอะก็คือพูดง่ายๆเลยก็ถ้าคุณเห็นนโยบายก็คือควบคุมมาแหละ ควบคุมไม่ให้ทำนะเสร็จแล้วประเด็นปัญหาก็คือหลังจากนั้นมามีการวัด Market ก็คือ Market มันลดลงหลังจากนั้น มันแสดงให้เห็นว่านะ Market มันจะโตขึ้นแล้วนะก็ขอให้ใจเย็นฮะคำสั่งมันเพิ่งจะออกนะ เอออ่ะอันนี้เป็นเรื่องของคำสั่งถือว่าทรัมป์เนี่ยทำตามสัญญาแล้วนะแล้วมาดูอีกอันหนึ่งฮะก็เป็นประเด็นที่ ลุมมิดนะลัมมิดลุมมิดนะว่าสวนะซึ่งเขาบอกว่าเป็น crypto mom ใช่ไหมมารดาแห่งคริปโตอีกคนนึงนะฮะต้องบอกเลยว่าแกไปนั่งเป็นประธานคณะกรรมาธิการด้านคริปไอคริปโตเนี่ยนะฮะในวุฒิสภา คือแกเนี่ยจะผลักดันให้เกิดนะฮะเออ เอาเงินเอาสินทรัพย์ดิจิตอลเนี่ยไปเป็นเงินทุนสำรอง แต่มันมีแนวคิดนะฮะของทรัมป์เนี่ยจะเอาเอาหลักทรัพย์เนี่ยที่เกิดขึ้นในสหรัฐอเมริกาเนี่ยนะฮะหรือโทเค็นที่เกิดขึ้นในสหรัฐอเมริกาเป็นเงินทุนสำรองด้วย ฉะนั้นแล้วเนี่ยก็ต้องดูนะเออก็ต้องดูนะคือแกบอกว่ามันจะมีเรื่องใหญ่นะฮะตอน สิบโมงสรุปแกได้เป็นประธานแค่นั้นแหละไม่มีเรื่องอะไรหรอกนะจริงๆเนี่ยทุกคนลุ้นคดีของ เอ็กซ์ อาร์ พี นะฮะแล้วก็คดีหลายๆคดีนะว่าจะเป็นตัวปั๊มราคาหรือไม่ก็ขอให้ใจเย็นนะน่าจะอาทิตย์หน้าอีกประเด็นหนึ่งก็คือคุณเอ่อ ซี อี โอ ของ BlackRock เอาเราเรียกงี้ดีกว่านะ เอองี้คือเขาบอกว่าเขาอยากจะให้ เซก เนี่ยนะฮะอนุมัตินะให้นะเอาพันธบัตรกับหุ้นเนี่ยมาเป็นโทเค็นก็คือเอาหุ้นมา peg นะเป็นโทเค็นแล้วก็ซื้อขายในตลาดคริปโตโอ้สนุกสิอย่างเงี้ยเพราะอะไรฮะเพราะว่าถ้าเงินหุ้นเนี่ยนะมันไหลเข้ามาเงินหุ้นมันสามารถเปลี่ยนไปเป็นคริปโตได้ด้วย คุณนึกออกไหมพันธบัตรเนี่ยนะฮะเข้ามาแต่รู้สึกว่า คริปโต ดอท คอม ก็บอกว่าเขาก็มีขายนะแต่เขาแต่ตัวเอ่อ เอ่อตัว BlackRock เนี่ยเขาอยากให้แปลงเลยฉะนั้นแล้วนี่ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่ ทำไมเขาต้องมาพูดตอนนี้เพราะเขารู้ไงฮะว่ากรรมการเสกตอนนี้มีอยู่สองในเอ่อมีสองคนเนี่ยเป็นคริปโตเนียน ฉะนั้นนะเขาอยากให้อนุมัติเลยนะเราไม่รู้ว่าอนุมัติหรือเปล่านะหรือต้องรอครบเอ่อห้าคนหรือเปล่านะก็ดูกันไปนะฮะอันนี้ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งส่วนประเด็นนี้นะก็มีการถามกันว่าเอ๊ะคดีของ Ripple เนี่ยนะฮะมันคดีมีคดีฉ้อโกงไหมคือกลต.สหรัฐอเมริกาเนี่ยจะยกเลิก คดีคริปโตที่ไม่เกี่ยวกับการฉ้อโกงเท่านั้น ฉะนั้นแล้วเนี่ยนะฮะ เอ็กซ์ อาร์ พี มันไม่มีนะเท่าที่ผมดูอะนะมันมีแค่ขายหลักทรัพย์โดยไม่ได้รับอนุญาตหรือไม่ได้จดทะเบียน ฉะนั้นเนี่ยนะฮะก็ต้องดูกันไปนะฮะว่าเออคดีเนี้ยผมว่าน่าจะยุติได้แต่คดีของลูน่าเนี่ย ไม่น่าจะได้เพราะว่าโดนเนี่ยโดนข้อหาฉ้อโกงนะฮะ ส่วนคุณ ซี แซด นะก็ตอนนี้ก็มาทำโปรเจกต์นะฮะเป็นที่ปรึกษาโดยตรงกับโปรเจกต์ของ Binance นะฮะก็แกคงทิ้งไม่ได้หรอกนะแต่ก็จะอยู่ห่างๆเพราะว่าตอนนี้เนี่ยล่มล่มธงเนี่ยมันไม่ได้ไปในทางไบเดนแล้วนะเขาก็กล้าที่จะทำอะไรมากขึ้นเพื่อขยับเข้ามาในให้จุดที่ใกล้ที่สุดในตำแหน่ง ซี อี โอ ไม่รู้จะกลับมาหรือเปล่านะฮะอ่ะก็ดูกันไปนะ อีกประเด็นหนึ่งฮะมันเป็นเหรียญที่ชื่อเอ่อ วี ไอ เอ็น อี นะเหรียญ Y ปัญหาก็คือเหรียญนี้เนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยมันมีแอปแอปหนึ่งนะที่เป็นวิดีโอคล้ายๆกับ TikTok แหละ นะรันอยู่ในใน Twitter เสร็จแล้วอีลอนเนี่ยนะเขาเขาคิดว่าเขากำลังจะเอาไอ้ไอ้โปรเจกต์เนี้ยกลับมานะฮะแล้วเผอิญว่านะฮะคนที่สร้างโปรเจกต์นี้เขาก็เลยสร้างเหรียญมีมขึ้นมาใน chain ของ Solana ชื่อเหรียญนี้ ฉะนั้นแล้วเนี่ยหลายคนก็ถามนะฮะว่ามันเป็นเหรียญต้นน้ำไหมมันก็เหรียญต้นน้ำแหละแต่ก็อย่างที่บอกฮะเหรียญต้นน้ำเนี่ยมีสองอย่างนะ ถ้าถ้าถ้าแจ็คพอตก็แจ็คพอตเลยแต่ถ้าไม่แจ็คพอตเนี่ยคือเป็นศูนย์เลยฉะนั้นแล้วเนี่ยคุณซื้อเหรียญอะไรเนี่ยถ้าซื้อเหรียญในกระดานเนี่ยที่กระดานมันเทรดอยู่แล้วเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยคุณยังมีชุมชนเป็น back หมายความว่าเป็นฐานราคาให้เหรียญมันจะไม่เป็นศูนย์โดยโดยสิ้นเชิงหรอกบางคนเนี่ยที่มูลค่ามันลดเนี่ยมันลดไปตามกลไกตลาดแต่เหรียญมันไม่ได้เป็นศูนย์ แต่ถ้าคุณอยากรู้ว่าเหรียญมันเป็นศูนย์ยังไงให้ซื้อเหรียญต้นน้ำเพราะว่าผมผ่านประสบการณ์กระทิงที่แล้วมา ไอเหรียญต้นน้ำเนี่ยที่ซื้อกระทิงที่แล้วเนี่ยเป็นศูนย์จริงๆฮะคือมันศูนย์เลยนะศูนย์บาทเลยนะฮะมันไม่ได้แบบติดลบนะสิบยี่สิบนะไอ้ติดลบสิบยี่สิบเนี่ยมันเป็นแค่กลไกตลาดคุณซื้อหุ้นคนลงทุนทองก็ติดลบทั้งนั้นแหละแต่ติดลบมากติดลบน้อยเนี่ยมันอยู่ที่ความเสี่ยงของแต่ละคนที่จะยอมรับได้ไหมแต่ถ้าเกิดมันเป็นเหรียญต้นน้ำเนี่ยนะมันมีแค่สองสถานเท่านั้นฮะ หนึ่ง ไม่เป็นศูนย์ก็แจ็คพอตฮะเพราะว่าถ้าแจ็คพอตคืออะไรก็เหมือนเหรียญทำอ่ะถ้าคุณซื้อ ตอนไอ้เหรียญทำออกเนี่ยผมยังคิดอยู่เลยนะฮะ ว่ามันจะเป็นศูนย์เปล่าวะนะดีนะผมชิงชิงหนีก่อนนะตอนที่มันขึ้นหกสิบไปเจ็ดสิบอ่ะไม่งั้นนะโอ้ตอนนี้รู้สึกว่าร่วงลงมาเยอะเลยนะเอออันนี้ก็ว่ากันไปสำหรับเหรียญต้นน้ำนะก็ดูดีๆหน่อยแล้วกันนะฮะผมก็ไม่ได้ห้ามหรอกนะฮะเพราะว่าเงินเป็นของท่านท่านก็ต้องบริหารจัดการเอาเองแต่ คุณต้องยอมรับความเสี่ยงด้วยนะเพราะว่าผมเนี่ยเวลาซื้อผมยอมรับความเสี่ยงได้แล้วมันก็เหมือนซื้อลอตเตอรี่อ่ะเหมือนซื้อลอตโต้อ่ะนะคุณพร้อมที่จะต้องให้มันเป็นศูนย์หรือมันจะเป็นแจ็คพอตเท่านั้นแหละนะ อ่ะอันนี้ก็เป็นประเด็นที่ประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ยนะฮะแกไป conference นะจากสหรัฐอเมริกาเนี่ยไปที่เมืองดาววองมั้งหรือไงเนี่ยนะฮะไอ้ดาววองเนี่ยนะฮะเขาประชุมนะเออเศรษฐกิจแล้วเขาบอกว่าสหรัฐอเมริกานี่จะเป็นเมืองหลวงเศรษฐกิจปัญญาประดิษฐ์แล้วแกก็พูดเยอะนะอ่าพูดเยอะประเด็นปัญหาสำคัญที่สุดเลยนโยบายของแกก็ยังคงเหมือนที่หาเสียงเอาไว้ อีกคำสั่งหนึ่งฮะคำสั่งที่ทรัมป์เนี่ยนะไอ้คำสั่งเมื่อกี้เนี่ยนะฮะแกห้ามไม่ให้ธนาคารกลางสหรัฐอเมริกาเนี่ยสร้าง ซี บี ดี ซี ด้วย เห็นไหมฮะ คือห้ามเลยนะห้ามสร้างนะ ซี บี ดี ซี นะเห็นไหมฮะฉะนั้นแล้วเนี่ยทรัมป์เนี่ยทำตามสัญญาเยอะนะอ่ะเรามาดูฉากในการลงนามกันนิดนึงฮะ อันนี้ก็คือคุณเดวิดนะเขาเอาคำสั่งมาให้เซ็นทรัมป์ก็ถามว่ามันคืออะไรคริปโตเอาแกก็เซ็นนะ แล้วแกก็ชมเดวิดด้วยนะแกชมเยอะเลยนะฮะให้นักข่าว คือผมจะบอกอย่างนี้ว่าคำสั่งของฝ่ายบริหารเนี่ยมันจะมาเป็นแผนก หมายความว่าแผนกพลเรือนแผนกเศรษฐกิจคือนึกออกไหมฮะ อันแรกเนี่ยวันแรกเนี่ยเวลาแกเซ็นเนี่ยนะฮะเออเวลาแกเซ็นเนี่ย แกจะ ยังไงแกจะเซ็นเฉพาะไอ้เรื่องที่แกเข้ามาวันแรกเนี่ยส่วนใหญ่มันจะเป็นเรื่องการบริหารงานบุคคล ที่อยู่ในในทำเนียบขาวคือแกต้องโยกย้ายเอาคนแกเข้ามาเอาคนเอ่อไบเดนออกไป <coughs> ฉะนั้นแล้วเนี่ยต้องบอกเลยว่า บางบางทีเราก็ไปกดดันแกเนาะเห็นไหมผลสุดท้ายแกก็ลงนามจนได้นะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็ขอให้ใจเย็นก็ดูกันไปนะฮะ อีกสิ่งหนึ่งนะที่ตัวทรัมป์เนี่ยทำก็คือเปิดเผยข้อมูลในการลอบสังหารเอ่อเคนเนดีเอ่อเคนเนดีนะเอ่อประธานาธิบดีเคนเนดีนะฮะแล้วก็ลูเทอร์คิงใช่ไหมฮะฉะนั้นแล้วนี่ถือว่าเรื่องใหญ่นะผมบอกเลยนะฮะสามวันที่ผ่านมาเนี่ยทรัมป์ทำเยอะมาก ทำเยอะมากแล้วก็เป็นไปตามที่หาเสียงเอาไว้ทุกอย่างเลยทำไมต้องเป็นอย่างนั้นหลายคนก็ถามบอกว่า เอออ่ะเนี่ยเรามาดูนะฮะคุณเฟียสเนี่ยนะเขาเป็นเอ่อ กรรมการเอ่อของกลตอเมริกานะเขาบอกอะไร bye bye นะฮะอ่า เซฟยี่สิบเอ็ดเอ่อหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดนะมันไม่สนุกเลยนะก็ว่ากันไปนะต่อไปเนี่ยมันก็จะเป็นเอ่อกฎหมายชื่อหนึ่ง สองเอ่อหนึ่ง สอง สองนะอ่าว่ากันไปนะอันนี้ก็เป็นการยกเลิกนะก็ถือว่าสิ้นสุดนะฮะรัฐบาลของไบเดนสิ้นสุดยุคของแกรี่นะ อันนี้ก็ตัวลูมิสนะได้เป็นประธานนะฮะ ดิจิตอลนะฮะอนุกรรมการด้านดิจิตอลนะ คือเขาจะผลักดันให้เอ่อ สหรัฐอเมริกาเนี่ยถือบิตคอยน์ให้ได้อะมันเกิดจนได้ละฮะ แล้วผมจะบอกเลยนะที่หลายคนก็ถามบอกว่าทำไมวันแรกเนี่ยทำโอ้โหทำทุกอย่างตามสัญญานะปล่อยคนก็ปล่อยจริงๆอภัยโทษก็อภัยจริงๆนะเซ็นไอ้ที่บอกว่าจะออกคำสั่งออกคำสั่งเนี่ยสิ่งที่แกยังทำไม่ได้คือไอ้ยุติสงคราม แต่แกก็บอกแล้วว่า เออกำลังเจรจาอยู่นะฮะเจรจาอยู่ก็อาจจะเร็วทำไมต้องรีบทำเร็วฮะเพราะว่าอีกสองปีแกต้องเลือกตั้งใหม่ ถ้าเกิดแกไม่ทำตามสัญญาเนี่ยนะฮะประชาชนจะไปเลือกเดโมแครตเต็มสภา ฉะนั้นเนี่ยแกต้องทำผลงานสองปีนี้ให้ดีมากๆเพราะว่าหลังจากนี้มันจะมีการเลือกตั้งนะฮะกลางเทอมไอ้การเลือกตั้งกลางเทอมเนี่ยมันเป็นการกดดันให้ประธานาธิบดีต้องทำตามนโยบาย คุณไปดูเอาง่ายๆอ่ะ ไบเดนนะนะฮะ พอไอ้ตอนแรกเนี่ยแกถือเสียงข้างมากใช่ไหมอ่าแกถือเสียงข้างมากเสร็จแล้วเนี่ยพอแกทำผลงานไปสองปีเนี่ยคนเห็นแล้ว ไม่ได้เรื่องใช่ไหมฮะ รีพับลิกันมาถือเสียงข้างมากในสภาเลยเห็นไหม เนี่ยมันจะทำให้ไอ้ครึ่งปีหลังเนี่ยมันทำงานยาก ฉะนั้นเนี่ยทรัมป์เนี่ยจะต้องรักษามาตรฐานเนี่ยนะสองปีแรกเนี่ยให้ดีเข้าไว้ฮะเพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยนะฮะสองปีหลังเนี่ยนะฮะ เดี๋ยวไอ้สภาผู้แทนราษฎรที่รีพับลิกันเนี่ยมีเสียงข้างมากมันจะกลายเป็นเดโมแครตแล้วประธานสภาก็จะกลายเป็นเดโมแครต วุฒิสภาก็เป็นเดโมแครตฉะนั้นแล้วอะไรเกิดอะไรขึ้นฮะมันจะยื่นเรื่องถอดถอนแล้ว ฉะนั้นเนี่ยทรัมป์เนี่ยอย่างที่ผมบอกคุณไงฮะว่า หลังจากรับตำแหน่งนี้แล้วเนี่ยเขาจะพูดน้อยนะเขาจะพูดในประเด็นที่สำคัญทำเยอะพูดน้อยเราจะเห็นว่าคำสั่งออกมาเยอะมากอย่างที่เราเห็นกันแต่ปัญหาก็คือว่าเราอยากจะคาดหวังให้แกพูดในเรื่องคริปโตเยอะๆเหมือนทุกแกหาแกหาเสียงแต่ถ้าพูดแล้วโดนยื่นถอดถอนแกจะไปพูดทำอะไรใช่ไหมฮะยิ่งเรื่องเหรียญของแกเนี่ยนะฮะแกจะสงบปากสงบคำเต็มที่ ขนาดที่ปรึกษานะที่ปรึกษาคุณเดวิดเนี่ยนะฮะแกยังบอกเลยว่าอ๋อมันเป็นแค่สิ่งที่ซื้อไว้เป็นที่ระลึกทำไมต้องพูดอย่างนั้นเพราะถ้าไม่พูดอย่างนั้นนะ เสร็จเลยนะฮะเดโมแครตยื่นถอดถอนแน่ถ้าไปบอกว่าอ๋อมันจะกลายเป็นคือนักลงทุนเนี่ยจะไปยื่น อี ที เอฟ หรือจะไปทำอะไรกันเนี่ยนะคือทำไปเลยฉันไม่รับรู้นะอาจจะรับรู้อยู่ลึกๆอยู่ในใจอ่ะหรือเอ้ยไปทำซิแต่ปัญหาก็คือว่าจะไปโจ่งแจ้งไม่ได้เพราะว่าสถานะมันไม่เหมือนเดิมนะเออต้องเข้าใจตรงนี้ด้วยบางทีนักลงทุนก็คาดหวังเหลือเกินนะอ่าคุณไมเคิลเซลเลอร์ก็บอกว่านะกฎไอ้นี่ยกเลิกแล้วทำให้ธนาคารสามารถดูแลบิตคอยน์ได้จริงๆไม่ใช่บิตคอยน์ตัวเดียวฮะดูได้ทุกอย่างแหละครับนะแกก็เชียร์บิตคอยน์อย่างเดียวนะเพราะว่าแกเป็น Bitcoinian คือคือแกไม่เอาเหรียญอื่นเลยนะฉะนั้นแล้วเนี่ยต้องบอกเลยว่าเอออย่างที่บอกฮะลุมบิสเนี่ยเขาก็บิตคอยน์นะแต่หารู้ไหมว่ามีคนพยายามผลักดันให้เอาเหรียญที่เกิดขึ้นในอเมริกาเนี่ยขึ้นเป็นเงินทุนสำรองฉะนั้นเนี่ยอยู่ที่คณะกรรมาธิการในนี้ด้วยนะเออถ้าเกิดมีคนของ Ripple แทรกเข้าไปนี่ก็อาจจะมี เอ็กซ์ อาร์ พี ปนเข้าไปด้วยก็ได้ อันนี้ก็นะฮะคือคุณลัสนะซึ่งเป็นนักพัฒนาโปรเจกต์นี้แหละแล้วก็สร้างเหรียญขึ้นมา ประเด็นปัญหาคือต้องระวังด้วยว่ามันจะขึ้นไปขนาดไหนนะเพราะว่าตอนนี้ Binance เนี่ย list ขึ้น future แล้วนะอ่ะ อันนี้ก็สวนะว่ากันไปนะฮะ อันนี้ก็เป็นกฎนะกฎของ เซก นะยกเลิกเรียบร้อยแล้วหลายคนก็คาดหวังฮะว่า ตัวโดจะได้รับอภัยโทษผมจะบอกอย่างนี้คือกรณีของโดเนี่ยทำไม่ได้รับปากนะ ฉะนั้นแล้วเนี่ย ข้อแรกเลยเนี่ยที่ผมมองว่าโดอาจจะไม่รอดเลยนะคือหนึ่ง คดีของโดเนี่ยจะรอดได้โดต้องยอมรับสารภาพโดยต่อรองคำรับสารภาพ ข้อที่สองเลยเนี่ย ดูล่มล่มล่มธงของเสกแล้วเสกไม่น่าจะยกเลิกคดีของโดเพราะว่าโดมีปัญหาคดีฉ้อโกงอยู่ อีกประเด็นหนึ่งก็คือว่าทำไม่ได้สัญญาไว้ตอนเลือกตั้งฉะนั้นเขาไม่จำเป็นต้องอภัยโทษนะฮะ อีกกรณีหนึ่งก็คือว่า มันมีทางเดียวคือโดเนี่ยจะต้องเผาเหรียญ นะฮะตามที่คำพิพากษาถามว่าการไม่อภัยโทษให้โดเป็นผลดีมากกว่าเรานะเออเพราะอะไรฮะถ้าเกิดแกได้อิสรภาพแล้วสรุปแล้วแกจะเผาให้ไหมเนี่ยเห็นไหมฉะนั้นแล้วเนี่ยผมว่ากรณีคดี เอ็กซ์ อาร์ พี เนี่ยมีลุ้นมากกว่าเพราะมันไม่มีฉ้อโกงแต่โดเนี่ยผมว่าอาจจะไม่ได้ยุติคดีอาจจะดำเนินการต่อ อันนี้ก็เป็นคำสั่งของเอ่อของทรัมป์อีกอันหนึ่งที่เปิดเผยเอกสารการลอบสังหารจอห์นเอฟเคนเนดีนะเออแล้วก็เอ่อมาเธอร์คิงจูเนียร์นะอันนี้ก็ดูกันไปนะฮะเสร็จแล้วรู้สึกว่าปากกาที่แกลงนามเนี่ยเขามอบให้คุณโรเบิร์ตเอฟเคนเนดีจูเนียร์ด้วยนะเออนี่ก็เป็นเรื่องสำคัญ อันนี้ก็เป็นการเผยแพร่นะข้อมูลอันนี้เป็นภาพนะเป็นภาพการลงนามนะฮะ เอ่อข่าวลือผลสุดท้ายก็เป็นข่าวจริงฮะไม่ต้องเป็นอะไรมากฮะอันนี้ก็เป็นเหรียญมีมที่บอกนั่นแหละฮะ เนี่ยจริงๆอ่ะผมก็คาดหวังนะว่าคอยสิบโมงเช้านี่จะเกิดอะไรขึ้นสรุปแกได้ตำแหน่งแค่นั้นแล้วไม่มีอะไรหรอกนะฮะ อ่าเรามาดูนะอ่าอันนี้ก็เป็นภาพข่าวนะฮะของ Bitcoin Addict ทรัมป์เอ่อแสดงวิสัยทัศน์นะจะผลักดันให้อเมริกานะเป็น เป็นประเทศคริปโตก็ดูกันไปนะอันนี้ก็ เป็นการลงนามคำสั่งนะฮะ เราก็นั่งลุ้นกันไปนะฮะจริงๆเนี่ยสิ่งที่จะปั๊มราคาได้ก็คืออยู่ที่เฟดแล้วฮะเพราะตอนนี้เนี่ยทรัมป์กำลังจะกดดันเฟดอยู่นะถ้ากดดันได้สำเร็จจริงๆเนี่ยอาจจะลดลดหนักนะลดแบบฮวบๆอ่ะเพื่อที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจนะฮะอันนี้ก็ว่ากันไปนะเออ ซึ่งภาพรวมเนี่ยนะก็ถือว่าโอเคนะ ในวันนี้ผมก็บอกเลยว่าให้รอดูอาทิตย์หน้านะฮะเพราะว่าอาทิตย์หน้านั่นแหละจะยุติไม่ยุติมันก็ต้องรอดูอาทิตย์หน้าเพราะหลายคนเนี่ยเขาพยายาม จะรอคดีของ Ripple นั่นแหละเป็นสำคัญนะนอกนั้นเนี่ยคนก็ฆ่าเวลาในการอะไรฮะซื้อเหรียญมีมนะครับเท่าที่ผมดูนะตอนนี้ตลาดเหรียญมีมค่อนข้างบูมบามอยู่พอสมควร คือมันโต สิบเอ็กซ์ อ่ะนะฮะบางเหรียญนะถ้าใครซื้อฟุกไปเข้าในจุดที่ต่ำสุดเนี่ยแต่ผมก็ไม่แนะนำหรอกเพราะว่ามันเสี่ยงอย่างที่บอกนะฮะว่า ตลาดเหรียญมีมเนี่ยนะฮะ หรือเหรียญต้นน้ำที่มักนิยมเรียกกันเนี่ยมันมีอยู่สองสถานอย่างที่บอกอะถ้าคุณเข้าถูกจังหวะซื้อถูกจังหวะมันก็แจ็คพอต แต่ถ้าเกิดคุณเข้าไม่ถูกจังหวะเข้าไม่เป็นเล่นท่ายากไม่เป็นนะ คุณอาจจะกลายเป็นศูนย์ได้เพราะว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆเพราะว่าผมก็เคยมีเหรียญพวกนี้เยอะแล้วมันก็เป็นศูนย์บางทีมันก็แจ็คพอตนะถ้าอย่างที่บอกอะเหรียญทำเนี่ยผมฟุกนะต้องบอกเลยจริงๆไม่ใช่ไม่มีคำว่าฟุกในชีวิตหรอกพอดีมันมีเกณฑ์โชคแต่มันเป็นเกณฑ์โชคเล็กๆน้อยๆเท่านั้นมันยังไม่เปลี่ยนชีวิตหรอกนะฮะแต่ด้วยความว่าเหรียญพวกนี้มันต้องเข้าไวออกไวเพราะ เราคิดอย่างนี้เขาก็คิดอย่างนี้เขาคิดเหมือนเราแหละแต่เราต้องเข้าให้ บางทีเนี่ยนะฮะเราคิดว่ามันจะไปต่อแต่มันไม่ไปต่อไงมันไปมันมันมาแค่พอแค่นี้นะฮะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าจะ เอ็กซ์ อาร์ พี ก็ดี Luna C ก็ดีเนี่ยนะฮะมีทิศทางและ story ที่หวังไม่เหมือนกัน เอ็กซ์ อาร์ พี รอคดีหลุดใช่ไหมฮะ อ่าส่วนตัว Luna C เนี่ยรอว่าเอ่อโดเนี่ยนะฮะจะต่อรองกับตัวอัยการยังไงเพราะจริงๆอัยการเนี่ยนะฮะ เขาก็รอประชุมประชุมของ เซก นี่แหละว่าจะไปต่อไง เพราะว่าอัยการเนี่ยนะเขาฟ้องตามที่ เซก มีมติ ฉะนั้นตอนนี้มติมีแล้วนะอยู่ที่การดำเนินการของอาทิตย์หน้าก็ไม่แน่ฮะอัยการอาจจะถอนฟ้องก็ได้นะสำหรับตัวโดคุณก็ต้องลุ้นกันอาทิตย์หน้านะเพราะว่าจบวันศุกร์นี้แล้วเขาคงจะไม่ไปถอนกันวันศุกร์หรอกมั้งหรือก็ไม่แน่นะฮะอาจจะมี big surprise ในวันศุกร์อันนี้ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงเช้าของประเทศเขาใช่ไหมฮะอ่าแล้วก็จะลากยาวไปถึงหกโมงเช้าของพรุ่งนี้นะก็รอลุ้นกันเผื่อจะมีข่าวดีสำหรับ เอ็กซ์ อาร์ พี ถ้าเกิดเฮี้ยนขึ้นมาถอนเลยก็อาจจะเป็นผลดีสำหรับคืนนี้ก็ได้ก็ดูดูกันไปนะแต่ที่แน่ๆเนี่ยผมบอกเลยว่ามติ เซก รอบนี้เนี่ยเป็นผลดีนะถ้าเกิดไม่เป็นผลดีไอ้กฎ เซก ตรงนี้ไม่ยกเลิกแล้วฮะนะแสดงว่ามันยกเลิกแล้วอีกข้อหนึ่งที่อยากเห็นได้ชัดเจนเลยคือ เอ่อตัวเฟดนะแล้วก็ตัวกระทรวงการคลังเนี่ยมีหนังสือแจ้งธนาคารต่างๆเนี่ยนะฮะว่าตัวกฎของทรัมป์ไอ้กฎของไบเดนเนี่ยยกเลิกไปแล้วนะก็ให้ดำเนินการในการซื้อขายหรือเก็บทรัพย์สินนะฮะคริปโตของลูกค้าได้ลูกค้าก็จะอุ่นใจมากขึ้นกระแสเงินสดก็จะไหลขึ้นแต่มันอาจจะเชื่องช้านิดนึงต้องเข้าใจนะฮะการทำงานของราชการประจำนะก็อย่าไปคิดว่ามันจะเร็วตามใจปรารถนาเขาเรียกว่าเร็วเร็วอ่าสารพัดนึกอะไรขนาดนั้นนะฮะแต่ที่แน่ๆเนี่ยก้าวแรกเป็นก้าวสำคัญนะอยู่ที่คุณจะอดทนได้แค่ไหนเท่านั้นเองก็ฝากไว้เท่านี้สวัสดีครับ